ครับ สวัสดีครับ ผมนิวัฒน์สินเสริมสุขสกุลนะครับ ดำรงตำแหน่งผู้บริหารบริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ซึ่งได้เปิดกิจการซื้อขายรถยนต์มือสองมามากกว่า ยี่สิบ ปี ปัจจุบันนี้ทางบริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์มีอยู่ สอง สาขานะครับ มีที่สาขาราชพฤกษ์และกระประพฤกษ์ซึ่ง สอง สาขานี้มีสินค้าที่มีมาตรฐานคุณภาพสูงอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าคัน เพื่อที่จะส่งมอบให้กับทางลูกค้าที่อยากได้รถดีมีคุณภาพเอาไว้ใช้งานครับ ส่วนสินค้านะครับ ของบริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ที่มีจำนวนมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราได้มีการคัดสรรจากทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์สูงในการซื้อรถเข้ามาในระบบนะครับ ซึ่งเมื่อรถเข้ามาในบริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์แล้วจะมีทีมที่ดูแลความเรียบร้อยของสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเช็คช่วงล่าง เครื่องเกียร์และบอดี้ของสินค้าให้มีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพื่อที่จะส่งต่อให้กับทางผู้บริโภค เมื่อสินค้าเนี่ยได้มีการดูแลให้มีความพร้อมที่จะขายแล้ว ทางบริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ออโต้คาร์นะครับ จะมีการนำสินค้าที่เราได้แต่งรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กับบริษัทเอกชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทตรวจสภาพสินค้า บริษัทเว็บไซต์นะครับที่มีการจัดเกรดสินค้า ให้มีการตรวจสินค้าของเราเพื่อทำการออกเกรดของสินค้า เพื่อที่จะส่งต่อมอบให้กับทางลูกค้าของเรา หากท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดนะครับมีความสนใจสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ติดต่อไปเลยครับเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ เก้า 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 หรือทางไลน์แอดนะครับ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์นะครับ และติดตามสินค้าของเราได้ในช่องทาง YouTube และเพจ Facebook ครับ แล้วพบกันที่งาน Fast Auto Show ครั้งที่ สิบ ที่ศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนา ในวันที่ หกถึงสิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ขอบคุณครับ
Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสอง เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งแสน บาท หกถึงสิบ กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ฟรีตลอดงาน สนับสนุนโดย โอ อาร์ กรุงศรีออโต้ Auction Express B Quick Bridgestone Dyson Garmin Macquarie